สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ วิถีคนเหนือกับคนหลังเขานะครับ จะมาใส่บ่อขี้กุ่ง มาใจ๋บ่อขี้กุ่งกั๋นนะครับ นี่นะครับ ว่าใส่อย่างใดนะครับ นี่ครับ ลุงน้อยหื้อเปิ้นดูนะครับ นี่ครับ บอกแรกนะครับ นี่ใส่
หนึ่งตั๋ว
หนึ่งตั๋วแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อน กล้อง ในนี่นะครับ นี่ครับ ในนี่ครับ หนึ่งตั๋วแล้วครับ ครับ อันแรกครับ ต่อไปนะครับ อันที่สองนะครับ แบบบ้านๆ ของเฮานะครับ ที่สอง โอ้ แดดค่อยชัด
อันหมดบ่เฮ้ย
ฮะ อันหูมันน้อย นี่ครับ อันนี้บ่ได้นะครับ
ได้อยู่ ได้อยู่
ไหนได้อยู่ก่อ
นี่
โอ้ ได้อยู่ครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับ ขี้กุ่ง ขี้กุ่งดีๆ ครับ นี่นะครับ อันที่สองได้มาอยู่แล้วครับ ฟังเลยครับ
นี่ละ
มาดูครับ วิธีการ
ใส่อะ
ไหน เออ ลืมใส่ เดี๋ยวเอาตี้มันได้ถอกออก ว่าเฮาเนี่ยจะได้นะครับ ว่าขี้กุ่งครับ บ่ต้องขุดแล้วนะครับ อันอาจจะได้ นั่นน่ะ มีอ่ะนะฮะ โอ้ย อันขี้ครับ เออ ได้อยู่ลูกมัน โอ้โห สดออก ไหนล่ะ
ฮะ
<laughs> เฮ้ย นั่นนะ เรียบร้อยนะครับ สดออกไปแล้วหนึ่งอันนะครับ
เอาไปใส่วุ้น
นะครับ เดี๋ยวก็ใส่ ครับ ก็ใส่ว่าขี้กุ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยากจะรู้นะครับว่าใส่แบบไหนนะครับ
ห้ามคุยฮะ
ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ บอกขี้กุ่งครับ เสร็จครับ
หนึ่ง สอง ตั๋ว สามแล้วครับ
นี่ได้แล้วครับ เสร็จก็บ่พลาดนะครับ นี่อันนะครับ นี่วันนี้มันค่อนข้างแดดร้อนนะครับ กล้องไม่ชัดครับ โอ้ อันขี้อยู่ได้แล้ว
ได้กันเนาะ
ไหน มีบ่ อันขี้ เออ เออ ได้ครับ
สี่ตั๋วนะครับ
สี่มาแล้ว สี่มาแล้วนะครับ มาสัมผัสวิถีของจาวเหนือครับ คนเหนือกับคนหลังเขานะครับ เอาละครับ บอกขี้กุ่ง ตีนแม่นนะ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน นี่หันตีนนึงนะครับ นี่ครับ บอกขี้กุ่งของเฮานะครับ นี่มาชมมาดูกัน พลาดนะครับ สืบ
ได้ครับ
ได้ครับ นี่ นี่ครับ โอ้ หยวดจะตก <laughs> อู้ นี่นะครับ ขี้กุ่ง
อะไร
สองหัว นี่ละครับ วิธีการใส่บอกขี้กุ่งของเฮา
นี่ละ
ลักอันนี้ อันนี้ออกยัง เอาลักทอดเลย
ปูรอ ปูรอ ปูรอ
ครับ อันนี้ก่อน โอ้ อันนี้ออกแล้วครับ มาตามกันมาดูนะครับ นี่บองครับ นี่เหรอ นี่เหรอ นี่ อึบ หนาแน่น อันนี้มาดูนะครับ นี่บ่ได้ครับ ขาดไปหนึ่งอันครับ ก็เพื่อนๆ ที่ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อึ๊บ หนู ปักเดือกหนู
ได้ครับ
นี่ เสร็จครับ เสร็จหนึ่งอันครับ นี่ อัน เป็นไงคุณแม่บอก โอ้ ใจดู เฮ้ โอ้ นี่ใครจะยาก อันหูพื้ อันหูเลิงนะ หูมันน้อยนะ
ได้ ได้ ได้
ได้ก่อ มีก่อ ไปขี้ดินก่ะ
ได้ก่อ
ฮะ มีนะ ได้ มีก่อ
มีนะ มีนะ
โอ้ มีครับ มีครับ นี่ครับ พลาดยากนะครับ พลาดไปสองอันอยู่นะครับ ครับ เพื่อนๆ ที่ยังบ่เคยใส่ก็มาผ่อนะครับ จะแนะนำในการทำก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผ่อต้องเพ่กะ หูหลังแล้ว พอตีนตึงแมนมา
บ่ได้
บ่ได้ อันนี้บ่ได้ครับผม สามอันบ่ได้นะครับ อึ๊บ บอกขี้กุ่งเสร็จกะเอี้ย แข่งแมนมาเนาะ
ได้ครับ ได้ครับ
นี่
ได้นะครับ ได้นะครับ
เสร็จนะครับ บอกขี้กุ่งของเฮานะครับ
ปัว ต้นไม้ ปัว ปัว ปัว
นี่ นี่บ่ได้ปักเนี่ย ไม่ใส่ ไม้ปักบ่ได้ นี่ครับ เสร็จ นี่ครับ เสร็จนะครับนี่
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เดี๋ยวถ้าแตกละนะครับ
<laughs> โอ้ แดดฮ้อนนะครับ นี่เป็นสวนลำไยนะครับ ไหนต่อ ปุ้น ไม้ปักปุ้นนะครับ โอ้ อันนี้ไปใส่สักกำ มันแน่ มันแน่ ก้นมันกะ ตี๋นมันจะแม่นเนาะ คลายๆ ขึ้นมาได้อะ ได้ สี่หลัง ฮูมันน้อย ขี้กุงตั๋วน้อยอะ บ่โดน โอ้ พลาดแล้วครับ พลาดไปสี่อัน ห้าอันเลย ตึกๆ นี่เสร็จแน่นอนครับ ไอ้แฟะมานี่นะครับ
นี่ก็เสร็จแน่นอนครับ ไอ้แฟะมานี่ละ
แน่นอน แน่นอน ก้นนี่กะ ตี๋นแม่นมากระแดกเนี่ย
มีลูก
มีกะ
มีอยู่เลย
มี นี่นะครับ นี่ ดู ผมค่อยชัดนะครับ นี่เสร็จ
โอ้ นี่มันมี
ฮะ
แค่แฟะแต่
อันเหรอ ใส่สูนด้วยกันนะ เดี๋ยวก็ใส่ออก นี่
นี่ก็มี
นี่ ดูเนาะ หัว หัวก้นนี่
มี ได้ มี
ขี้กุง บอกขี้กุงครับ วิถีคนเหนือครับ นี่ครับ นี่อีกหนึ่งอัน นี่อีกหนึ่งอัน เรียบร้อยครับ เดี๋ยว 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 นี่ เรียบร้อยแล้วครับ กุ้ง ได้กันนี่ครับ อยู่ข้างในครับ บ่ค่อยหัน นี่ โอ้ นี่ใครได้ อุดข้าง ได้แต่ สุกไว้ที่เก่า ไม้ปัก นี่ครับ เอาไม้ปักทำเครื่องหมายไว้ ฮูมันน้อย มันจังอั้น ขี้กุงน้อย ดูนะ นี่ครับ ปึ๊บ เสร็จ เสร็จ เสร็จครับ เสร็จ นี่ครับ ทางใน นะครับ เสร็จอีกอันหนึ่ง แล้ว ปุ้น ปุ้นออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มันใจละ เฮ้ย แดดมันไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ เสร็จครับ นี่หันตี๋นนะครับ สุมาเต๊อะนะครับเนอะ นี่ ตี๋นแม่มาแปนมาแก๊กแดกนะครับนี่ นี่ครับ ตี้ขี้กุ้งแมนมานี่นะครับ นี่เสร็จครับ เสร็จนะครับ ครับ นี่หนึ่งล้อเนี่ย ได้ไหมเนี่ย นี่ไง นี่มันโดน นี่มันโดน นี่เห็นมั้ย
มันรอเขาไว้วะ ลุ่มวะ
ได้ไป เอาไปมาตะกี้ละ แก๊กแดกปุ้นเนาะ
นี่เราเนี่ย แก๊กแดกเราเนี่ย
ไหน
เนี่ย หน้าไงพอ
เนี่ย ใจละ
ไม้เหรอ
ไหน ไม้ไง ไม้ปักไว้เดี๋ยว ไม้เก่า นี่นะครับ สำหรับใส่ขี้กุ่งวันนี้นะครับ หากใครต้องการจะว่าจะทำอย่างใดก็ครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์หื้อตวยนะครับผม วิถีคนเหนือกับคนหลังเขานะครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม